สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าออนไลน์กันอีก 1 ชิ้นครับ status ตรงนะขนส่งตรงแพ็กเกจเรียบร้อยดี ผมได้รับสินค้ามาเมื่อครู่นี้เองก็เอามาถ่ายคลิปเป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลกับเพื่อนๆในช่องนะครับ จะดูว่าสินค้าแต่ละตัวนั้นเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้เขาแจ้งว่าให้ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะครับ ถ้าเกิดสินค้ามีปัญหาหรืออะไรพวกนี้ ต้องมีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอนะครับ นี่นะครับ ผมก็ต้องถ่ายไว้นะครับ ผมว่าก็ดีอะคือมัน สบายใจกันทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ผมประสบการณ์ที่เจอมาก็ ถ่ายคลิปวิดีโอปั๊มน้ำไว้นะครับ สั่งซื้อปั๊มน้ำเขาไว้แล้วก็ส่งมาแล้วก็ฐานมันแตก ก็ได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับ ทางร้านเขาก็ส่งของใหม่มาให้ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับ วันนี้ใช้ คัตเตอร์ของ Total นะฮะเป็นคัตเตอร์คางหมูนะฮะ มาแกะกันครับ ตัวนี้เป็นก๊อกของ COTTO นะฮะ ผมจำได้เลย เป็นก๊อก COTTO เป็นก๊อกอ่างล้างหน้านะฮะ เนื่องจากว่า ก๊อกอ่างล้างหน้าของผมเนี่ยมันหยด ปั๊มมันก็เลยติดติดต่อๆนะฮะ ก็เลย สั่งซื้อเอามา เพื่อจะได้แก้ปัญหานะครับ ตัวนี้เป็นกั๊กเป็นก๊อกสแตนเลสนะฮะ ในกล่องก็มี นี่นะฮะสมัครสมาชิกอะไรเขาเนี่ย แล้วก็เป็นก๊อกเขาแพ็คมาสองตัวนะครับ ผมสั่งไว้2ตัว แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ประชาสัมพันธ์ของเขานะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็มี ตัวสินค้าซึ่งเขาแพ็คใส่ bubble มาอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ คือเดิมเนี่ยที่บ้านผมเนี่ย ก๊อกดั้งเดิมเลยจากตอนปลูกบ้านเนี่ยก็เป็นของ COTTO นะครับ ทีนี้มันก็ อายุการใช้งานมันก็บ้านมันก็หลายปีนะ มันก็ชำรุดเสียหายไป ก็ไปซื้อก๊อกที่มีขายอยู่ในออนไลน์เนี่ยครับ ตัวละ200 300อะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นก๊อกสแตนเลส ซึ่งพอมาใช้ได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหาน้ำหยด ก็เข้าใจได้ นะครับ ผมก็เลย เปลี่ยนใจไปซื้อของ COTTO เลยดีกว่า เขาก็ส่งมาให้ครบนะครับ ผมสั่งไว้2ตัว เป็นรุ่น เป็น faucet นะฮะ304 COTTO นะฮะเขาประกัน5ปีเลยนะ ก๊อกอ่างล้างหน้า นี่นะฮะ นี่นะฮะเขาก็มี ข้อมูลในการใช้งานการติดตั้งนะครับตัวนี้เป็นสแตนเลส304นะฮะ นี่นะครับ เขาแจ้งว่าเปิดได้ถึง100,000 ครั้งนะครับเป็นสแตนเลสทำจากสแตนเลสแล้วก็ไม่มีตะกั่วนะครับ lead free lead free free นี่ไม่ใช่แปลว่าอิสระนะครับฟรีนี่ถ้าในกรณีนี้ lead free คือปราศจาก sugar free อย่างนั้นนะฮะ lead free ก็คือไม่มีสารตะกั่วนะครับ เขาก็มีขั้นตอนการติดตั้งนะครับ installation การดูแลรักษาการ maintenance นะครับเป็นของ COTTO สั่งไว้2ตัวเขาก็ส่งครบตามสั่งนะครับ เขาก็มี นี่นะฮะประกัน5ปีเดี๋ยวเรามาแกะดูกันใกล้ๆครับ ผมจะได้มาเปลี่ยนไว้ข้างล่างปั๊มมันจะได้อยู่เนี่ยฮะ นี่นะฮะก็ไม่หนักนะฮะไม่หนัก ผมว่าประมาณสัก ไม่ถึง2ขีดนะฮะ เขาก็มีตัวล็อกมาให้เลยนะ นี่นะครับตัวล็อก นี่นะฮะ ตัวนี้เราก็เสียบเข้าไปที่อ่างแล้วก็ตอนนี้ก็ขันเข้าไปนะฮะ เสียบเข้าไปก็เป็นทรงเขามีหลายทรงนะฮะ นี่นะฮะแบรนด์ COTTO ตัวนี้ราคาอยู่ที่ นี่นะฮะดูรูเขานะฮะก็สวยดีนะ เป็นทรงแบบนี้คือของเดิมเราก็จะเป็นทรงงุ้มๆอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นมีมาตรฐานอุตสาหกรรมนะครับคือผมคิดว่า จ่ายครั้งนี้แล้วก็ ใช้ได้ยาวๆนะฮะกว่าจะเสียอีกทีก็หลายปี ก็ไหนๆจะซื้อทั้งทีแล้ว เพราะเดิมเนี่ยผมซื้อตัวละ100 200 300นี่นะมันก็ใช้ได้ไม่กี่เท่าไหร่แล้วก็ แม่ผมยังทักเลยว่าเอ๊ะเพิ่งเปลี่ยนก๊อกไปไม่ใช่เหรอ มันก็หยดนะเขาก็ตามคุณภาพตามราคานะครับ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อของ COTTO เป็นรุ่น Faucet นะฮะ เขารับประกัน5ปีนะครับ เป็น COTTO Basin Faucet ก่ออ่างล้างหน้านะครับ เขาก็แนะนำให้อ่านขั้นตอนการติดตั้งนะครับก็คงไม่ยากนะฮะเพราะผมก็เปลี่ยนกล้องมาหลายตัวแล้ว รูปร่างลักษณะก็ดูสวยดีนะฮะดูทันสมัย ก็ทำให้ ก๊อกที่บ้านเราก็ดูดีขึ้นนี่นะฮะ อย่างตัว100 200ก็เคยใช้มาแล้วฮะมันก็นั่นแหละ นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามนะฮะใช้ได้ สวยทีเดียวก็มีหลายไซส์นะครับหลายขนาด ตัวเปิดปิดน้ำเขาก็ไม่ใช่งัดนะฮะบิดซ้ายบิดขวานะครับนี่นะฮะ ตัวเปิดปิดน้ำเขา ก็ซื้อออนไลน์ครับไม่ต้องขับรถไปโฮมโปรไม่ต้องไปวนหาที่จอดรถนะครับ ราคาผมว่าอาจจะถูกกว่าด้วยนะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเขาส่งตรงมาจากบริษัทเขาเลยนะสำหรับ COTTO เขาก็ส่งครบตามสั่งนะครับ2ตัว ผมก็จะไปเปลี่ยนไว้ห้องน้ำอ่างล้างหน้าข้างล่างตัวหนึ่งให้คุณแม่แล้วก็ของผมเองอีกตัวหนึ่ง ก็รีวิวสั้นๆให้กับเพื่อนในช่องนะครับสำหรับสินค้าออนไลน์แล้วนี้ผมสั่งจาก Lazada เป็น ก๊อกน้ำสแตนเลส304นะครับของ COTTO นะครับ สั่งไว้2ตัวก็ส่งตรงส่งครบตามสั่งนะครับ1ตัว2ตัวนะครับ ก็รีวิวสั้นๆเดี๋ยวเพื่อนๆในช่องนะครับหวังว่าคลิปนี้คงประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ รอบนี้ผมสั่งจาก Lazada เป็นก๊อก อ่างล้างหน้า COTTO นะครับ ถ้าเพื่อนชอบกดไลค์นะครับถ้าเพื่อนคิดว่ามีประโยชน์กดแชร์ครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอด เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ